ครับ ก็ได้ยินไหมครับ ที่เราได้คุยกับทางตำรวจแล้วนะครับ ก็ทางตำรวจก็รับแจ้งแล้วนะครับ ว่าพวกเราได้แจ้งการชุมนุมล่วงหน้า1 ปีเมืองหรือว่ามือที่3หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อันนี้คือทางตำรวจบอกว่ามีข้อกังวลอย่างนี้ การชุมนุม อยากให้ตำรวจไปดูแลความปลอดภัยและดูอำนวยความสะดวกให้กับ ต้องขออนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ว่าการที่เรามาแจ้งการชุมนุมเนี่ยเราไม่ต้องการให้เจ้าพนักงานน่าตัดสินใจว่าเราสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ว่าเจ้าพนักงานมีหน้าที่เพียงแค่ว่ารับแจ้ง การ ถ้าสมมติว่าเราชุมนุมโดยที่เราไม่แจ้งเจ้าพนักงานก่อนสาธารณะนี้ มันก็ถือว่าเป็น กฎหมายที่แปลงกายมาจากคำสั่งไม่ให้เราชุมนุมจำกัดสิทธิเสรีภาพในวันนี้ครับ โดยที่กิจกรรมก็จะมีเกิดขึ้นที่สวนรัชดา
สวนรัชดา ทุกวันเสาร์ 4 โมงครึ่งสวนรัชดา ทุกวันเสาร์ 4 โมงครึ่งสวนรัชดา กล้ามากเก่งมากขอบใจนะ
รูปแบบกิจกรรมเนี่ยก็ค่อยจะแบบเปลี่ยนปรับไปอะไรเงี้ยแล้วแต่สถานการณ์แต่ก็อย่างที่ พูดว่า ตำรวจมีข้อกังวลว่าที่วัน ที่กรุงเทพ
ไม่แนะนำให้ไปลงนะครับแต่ว่าถ้า
ไปตลอด
ใช่ครับแต่ว่าก็คือเราแจ้งล่วงหน้าคือมันจะลดกระบวนการในการที่เราต้องมาแจ้งการชุมนุมที่สภ.เมืองขอนแก่น
คือกำหนด1 ปีนี้คือเพราะยังไงคะหรือว่ามันจะมีการสิ้นสุดอะไรยังไงบ้างไหมมันจะควบคู่กับกรุงเทพยังไงบ้าง
ก็คือว่าการชุมนุมที่เรามาแจ้งเนี่ยก็คือเราแจ้งล่วงหน้า1 ปีนะครับแล้วก็แจ้งล่วงหน้าวันทุกวันเสาร์เราจะมีกิจกรรมหรืออาจจะมีกิจกรรมแยกก็คือจนกว่าจะทางกรุงเทพจะเราจะได้ชัยชนะหรือว่ายังไงก็ตามก็คือเราก็จะยังทำไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่าหมดปีแล้วมันคสช.ยังไม่ออกหรือว่ายังไงก็ตาม เราก็จะ แจ้งเพิ่มอีก1 ปีไปเรื่อยๆอย่างนี้แต่ว่าเพื่อลดกระบวนการเราก็เลยมาแจ้งล่วงหน้า1 ปีเพื่อที่ไม่ต้องมา
มา
หลายรอบ ประมาณนั้น
ทีนี้อย่างในวันพรุ่งนี้ค่ะที่กรุงเทพเองเขาจะมีการชุมนุมใหญ่ในส่วนของทางขอนแก่นเองนี้จะมีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์ครับแต่ว่ายืนยันว่ายังจัดวันที่21เหมือนเดิมครับ